เบิ่งเป็นจนสุดปลายนะครับ เป็นจนสุดปลาย ก็มีอยู่สองต้นนั่นล่ะ ก็ออกหวานๆส้มๆนะครับ ก็เป็นแต่เหง้าเลย เห็นบ่ เป็นแต่เหง้าครับเบิ่งกกบักละมุด พันธุ์ก็สวยมาเลยนะครับ เบิ่งจากรูปทรง ต้นบักใหญ่ครับพี่น้องแอปเปิลต้นนี้ ใหญ่ครับใหญ่ แต่ว่าบ่ทันเห็นหมากเห็นหน่วยดอก เป็นพุ่มใหญ่แรงนะครับ หวังว่าปีหน้าสิออกหมากให้กินเด้อ พู้นพุ่มบักใหญ่หนึ่งบ่ทันเห็นพ้อหน่วย บักแอปเปิลก็ได้ พี่น้องรังนก ผมเห็นรังนกครับนี่ ไสเบิ่งรังนกอิหยัง สวัสดีช่วงสวยๆเด้อครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่นานะครับ อยู่เถียง ครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งสวนของแม่นะครับ แล้วก็สิไปเบิ่งพวกกต้นบักแอปเปิลกล้วยไข่ ก่อนอื่นนะครับสิพาไปเบิ่งกกบักไฟซะก่อนนะครับเราก็ไปเบิ่งบักไฟก่อนเลยนะครับ ครับต้นบักไฟที่พามาเบิ่งรอบก่อนนั่นล่ะพี่น้อง มันก็บ่ตึงนะครับ ปีนี้ มันบ่ตึงแต่ว่ามันก็เริ่มสุกแล้วนะครับ ก็กินไปนำ กินไปนำนะครับ <laughs> เบิ่งฮอยกิน ครับเบิ่งมันบ่ตึงปานใดแต่ว่ามันก็พอได้กินอยู่ดอกพี่น้อง เบิ่งเป็นจนสุดปลายนะครับ เป็นจนสุดปลาย ก็มีอยู่สองต้นนั่นล่ะ หน่วยตึงแหน่บ่ตึงแหน่นะครับ ปีนี้ จักเป็นนำอิหยังเดี๋ยวผมซิมเบิ่งก่อน หลายครับหลายก็ออกหวานๆส้มๆนะครับ ก็เป็นแต่เหง้าเลย เห็นบ่ เป็นแต่เหง้าสุดปลายครับ นี่หน่วยใหญ่ๆแนวนี้เอาไปกิน ครับเบิ่ง ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งกันเลยนะครับพี่น้อง อีกต้นหนึ่งก็สิเป็นบ่หลายนะครับ นี่ครับบ่ตึงคือกัน บ่ค่อยตึง ตึงบางหน่วยนะครับ ปีหน้านี่ผมว่าเป็นตาตึงเบิดอยู่ดอกปีนี้มันสุกช้านะครับปีกายน่ะมันสุกตั้งแต่ สองอาทิตย์ก่อนแล้วนะครับ ของปีกายนั่น
ฝนบ่ตกจักเทื่อมันเลยบ่ตึง
ก็ ซ้ำเห็นล่ะพี่น้อง บ่หลายปานใด บักไฟ เห็นบ่เป็นพวง มันก็ปลูกแล้วแล้วล่ะพี่น้องปลูกแล้วหว่างบ่กี่มื้อนี้ นะครับปลูกมันแล้วหว่างบ่กี่มื้อก็มีอยู่นี่ก็สิมีผักกะแยง ผักกะแยงนะครับ เอาไว้ใส่แกงหน่อไม้นะครับผักกะแยงใส่อ่อมกบอ่อมเขียด สร้างบาดาล ตั้งแต่โดนพู้น ยังใช้ได้เท่าซุมื้อนี้มันมีน้ำอยู่ ตาน้ำนะครับ ฝั่งพู้นเป็นสวนบักแอปเปิลนะครับพี่น้องแล้วก็กล้วยไข่ปลูกบนเปกัน นะครับ มื้อนี้ก็สวยแล้วล่ะพี่น้องสองสิสองโมงล่ะแต่ว่ามื้อนี้มันเป็นอันนั้น มันครึ้มๆนะครับเป็นครึ้มๆ กกบักแอปเปิลก็ใบสอยเบิดพี่น้อง บะเพลี้ยมันลงนะครับ อีกอย่างก็สภาพภูมิอากาศมันบ่หนาวคือต่างประเทศนะครับมันก็เลยเป็นแนวนี้ ก็ซาวกว่าต้นนะครับยี่สิบสองต้นนี่ล่ะถ้าผมจำบ่ผิด นะครับ <coughs> บ่ทันเห็นหน่วยอยู่จักหน่วยอยู่ไส ใบงามดีอยู่ ต้นแอปเปิลนะครับปลูกใส่กับกล้วยไข่ เบิ่งครับมีแต่ใบมัน กล้วยไข่ก็หลายครับพี่น้อง นี่ก็แอปเปิลคือกัน หลายนะครับ เลาะไปเรื่อยๆ นี่กล้วยน้ำว้า ละมุด ละมุดกับต้นใหญ่ หน่วยใหญ่นำนะครับ ละมุด เบิ่งครับหวีกล้วยไข่ หวีบักใหญ่ ใบสวยบ่งาม มาเบิ่งทางพี่ ต้นนี้ต้นใหญ่แฮงครับพี่น้อง บักแอปเปิลต้นนี้ เบิ่งติ ต้นบักใหญ่ใบบักเขียวนะครับ แต่ว่าบ่ทันเห็นหน่วยอยู่ มีแต่แอปเปิล หวังว่าปีหน้าปีฮื้อนี่มันสิออกมาให้เราได้กินหน่วยนะครับ ปีหน้าปีฮื้อ บักละมุดก็มี นี่ก็แอปเปิลคือกัน โอ้ หน่อกล้วยไข่พี่น้อง ถอกสนั่นครับช่วงนี้ฝนมานะ มันเลยถอก มีแต่แอปเปิลนะครับ แต่ว่าบ่ทันเห็นหมาก บ่ทันเห็นหน่วย ถ้าเป็นหน่วยนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ปลูก แล้วก็เป็นหน่วยอยู่อีสานนี่ สุดยอดเลยเด้ มื้อนี้ก็เริ่มเอาๆอีกแล้วพี่น้อง ครับเบิ่ง กกบักละมุด พันธุ์ก็สวยมาเลยนะครับ เบิ่งจากรูปทรง เขียวดีครับพี่น้อง สวน นี่ก็ต้นบักใหญ่ครับพี่น้อง แอปเปิลต้นนี้ ใหญ่ครับใหญ่ แต่ว่าบ่ทันเห็นหมากเห็นหน่วยดอก เป็นพุ่มใหญ่แฮงนะครับ หวังว่าปีหน้าสิออกหมากให้กินเด้อ พู้น พุ่มบักใหญ่หนึ่งบ่ทันเห็นพ้อหน่วย บักแอปเปิลก็ได้ จักพันธุ์อิหยังแหล้ว พันธุ์แอนนาบ่ แอปเปิลพันธุ์แอนนา ใหญ่แฮงนะครับ หน่อกล้วยก็หลายครับ หน่อกล้วยไข่ อุ้ยมีรังนกนำพี่น้องเห็นบ่ พี่น้องรังนก ผมเห็นรังนกครับนี่ ใส่เบิ่งรังนกอิหยัง มีลูกมันบ่ มีลูกมันบ่ เห็นบ่พี่น้อง ฮังนก ลูกนก ลูกนกกระจิบ นี่ก็แอปเปิลพันธุ์อิหยังแล้วนี่ เลี้ยวๆนี่ใบเหี่ยวๆ ใบน้อยๆ มีแต่กล้วยไข่ครับส่วนมาก นะครับ มีแต่กล้วยไข่ แล้วก็บักนาว บักนาวเต็มต้นเลยพี่น้อง เบิ่ง ต้นเดียวเหลือกินเลยเด้พี่น้อง ต้นเดียวเหลือกิน แก้วมังกร ขี้เหล็ก ต้นขี้เหล็ก ทางนี้ก็เป็นอันนั้นคือเก่าพี่น้อง สวนกล้วยไข่ ปลูกผสมผสานกัน อันนี้เพิ่นปลูกบักบวบครับ เบิ่งบักบวบ มีแต่แม่ผมปลูกเองนะครับ เบิ่งพี่น้องบักฮุ่ง บักฮุ่งอิหยังคือเป็นแนวนี้ คือบ่เคยเห็น คือเป็นหน่วยแนวนี้ นะครับ หน่วยออกคล้ายๆกลมๆ ปลูกไว้ก็พอได้กินได้ขายหั้นล่ะพี่น้อง ถ้าบ่ปลูกก็บ่ได้กิน เพราะว่าซุมื้อนี้เศรษฐกิจมันอันนั้น ไปเฮ็ดงานก็ยากนะครับ เพราะว่าโควิด ระบาดแรง นี่ก็กล้วยไข่อีกนะครับ มีแต่กล้วยไข่ เพิ่นปลูกไว้นี่ปลูกขายเบิดนะครับ กล้วยไข่ ก็กินนำแหน่หั้นล่ะ แต่ว่ามันบ่ทนกินก็ต้องขายนะครับ เพราะว่ามันให้กำไรได้ดี บักถั่วปี สวนนี่ แล้วก็บักพริกนะครับ บักถั่วปี ขี้เหล็กอีกแล้ว เลาปลูกขี้เหล็กไว้ มันเพิ่งเสียบไป เบิ่ง หน่วยบักพริกครับพี่น้อง หน่วยบักพริกกำลังเป็นสนั่น เลาเก็บไปหลายรอบแล้วพี่น้อง บักพริกเลาคือสร้างต้นใหญ่คักแท้นะครับ บักพริกเลาแบบต้นใหญ่เด้อพี่น้อง มีบักถั่วปี บักพริก หลายอย่างนะครับ เลาปลูกไว้ แล้วก็ต้องรดแต่ดึกดึก เลาตื่นมานานี่ซุมื้อนี่ตีสามนะครับ ซุมื้อมารดบักพริก รดสวนเลานี่ เบิ่ง หวังว่าฝนสิมาตก บักถั่วปีนี่ก็ขายดีคือกันครับพี่น้อง บักถั่วปี เบิ่งบักพริก บักน้ำ บักน้ำนี่ตั้งแต่โดนล่ะ บักม่วงสามฤดูเป็นจั่งใด หั้นก็สวนบักถั่วคือกันนะครับ สวนบักถั่ว ม่วงสามฤดู เบิ่งครับพี่น้อง บักม่วงสามฤดู เป็น โอ้ มันเน่าแล้วตัวนี่ มันบ่ทัน เออเออเออมดแดง อืออืออือ มันบ่ทันเน่าบ่ มันคือเป็นสีนี่ ม่วงสามฤดูนะครับ แล้วคือบ่เอาไปกินส้มแล้วมันเข้าแกนล่ะ มันเข้าแกนแล้วนะครับพี่น้อง ม่วงสามฤดูต้นน้อยๆหนึ่งก็เป็นหมาก นี่ก็เริ่มตายแล้วมะเขือส้มเรา เห็นบ่ มันเริ่มอันนั้นล่ะ เริ่มมีวัชพืชมาเกิดนี่ก็บักน้ำ <coughs> บักส้มโอ รอบหน้าสิพาไปเบิ่งบักนัดนะครับพี่น้อง ให้มันหน่วยใหญ่กว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งบักนัด นี่ล่ะ เถียงอยู่นำไร่นำนานะครับ ถ้าปลูกก็บ่อึดกิน เขือเบอร์รี่ มะเขือ มะเขือส้มนะครับ เบิ่งเห็นบ่ มันเริ่มตายละ แล้วก็เก็บบ่ทัน เอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่ติดตามหลายๆครับพี่น้อง แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ